ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตาปู่บ้านอีเซครับพี่น้องเนาะ มาตาปู่บ้านอีเซ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเพื่อสิมาขอโชคขอชัยจากตาปู่เนาะพี่น้อง อยู่ที่บ้านอีเซ เพราะว่าเพิ่นเป็นตาปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้อง ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยสิมาขอโชคขอชัยหรือขอเลขขอเบอร์นำเพิ่นเนาะ หาว่าเพิ่นเมตตาและสงสารเนาะพี่น้อง เอฟซีบ่าวสิงคานก็มาตามในกันเด้อพี่น้อง มาตามในกันว่ามื้อนี้ตาปู่บ้านอีเซเพิ่นสิให้โตใดเนาะ ผมเองบ่าวสิงคานก็สิมาขอเพิ่นเนาะ มื้อนี้ตั้งใจมาขอตาปู่เพิ่น เพื่อตาปู่เมตตาและสงสารเนาะพี่น้องเฮา เฮาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ อยู่ที่ตาปู่บ้านอีเซเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคาน มื้อนี้ก็มาขอโชคขอชัยนำเพิ่น หรือขอเลขขอเบอร์เนาะ เพื่อให้เอฟซีหรือให้พี่ให้น้องของบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณได้อพี่น้อง เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับ ปู่เอ้ย ลูกหลานก็ได้คำหมากคำพลูเนาะ ได้ยา ได้หมากสองคำ ยาสองกอกมาให้ปู่ มาถวายปู่ ก็มาเชิญเอาเด้อปู่ ลูกหลานมามื้อนี้ก็ตั้งใจจะมาขอโชคขอชัยนำปู่เนาะ ขอโชคขอชัยนำปู่ ก็ได้น้ำแดง น้ำเปล่า มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มานี่ก็สิมาจุดธูปเด้อพี่น้อง จุดธูปเอา ตาปู่เพิ่นสิให้ เพิ่นก็สิให้แนวธูปล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมเองบ่าวสิงคานก็สิจุดธูปจุดเทียนเพื่อบอกกล่าวเจ้าปู่ก่อนเนาะ บอกกล่าวตาปู่ก่อนพี่น้อง เป็นตาปู่บ้านอีเซครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมเองบ่าวสิงคานก็จุดธูปจุดเทียนเพื่อบอกกล่าวตาปู่ก่อนพี่น้อง ว่าเฮามาหยังเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานสิมาหยัง ก็สิบอกกล่าวเพิ่นก่อนครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาขอโชคขอชัยในเพิ่นเด้อเอฟซี คลิปก็สิยาวแหน่เด้พี่น้อง เฮาก็เบิ่งให้จบเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตาปู่บ้านอีเซครับพี่น้อง เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนเพื่อบอกกล่าวตาปู่ก่อนพี่น้องเนาะ เพื่อให้เพิ่นรับทราบว่าเฮามาหยังมื้อนี้ เพิ่นก็จะได้ฮู้ว่าเฮามาขอโชคขอชัย ขอเลขขอเบอร์นำเพิ่น เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องหรือให้เอฟซีเนาะ พี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้อยู่ตาปู่บ้านอีเซเนาะ มื้อนี้พอดีมีโอกาสดีก็เลยมาขอโชคขอชัยนำเพิ่น เป็นตาปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องเนาะ เป็นตาปู่คู่บ้านคู่เมืองของเพิ่น เป็นตาปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยมาขอเพิ่งบารมีตาปู่เนาะ ที่บ้านอีเซครับพี่น้อง เดี๋ยวบอกกล่าวเพิ่นก่อนเนาะ ว่าเฮามาหยังเฮ็ดหยัง เพื่อเพิ่นสิได้รับทราบ เฮามามื้อนี้เฮาก็มาแบบบ่ได้มาลบหลู่หรือมาหยังเนาะ เฮาก็มาขอโชคขอชัยนำเพิ่น นำตาปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เฮาก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆ พี่น้องเฮา สาธุเด้อ ตาปู่บ้านอีเซ มื้อนี้ลูกหลานบ่าวสิงคานมานี่ก็บ่ได้มาอิหยังใด บ่ได้มาลบหลู่มาหยังเด้อ มามื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็ตั้งใจก็สิมาขอโชคขอชัย หรือขอเลขขอเบอร์ให้เอฟซีเนาะ มื้อนี้ขอแล้วก็ คันสิออกตัวใดปู่ก็ซอยเมตตาสงสารเด้อ ซอยให้ตรงๆ สามโต มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็สิเป็นการจุดธูปเด้อพี่น้อง จุดธูปเอาเนาะ บอกกล่าวเจ้าปู่แล้วก็สิจุดธูป เพื่อให้ปู่เพิ่นสิให้ตัวใดก็ให้ออกในธูปเลยมื้อนี้ โอ้ ลืมยาสูบเนาะ เอายาสูบใส่ถุงไว้ก็ลืมครับพี่น้อง โอ้ ปู่เอ้ย ยาสูบผมลืมนึงก็วางแล้วก็ลุงปู่ ตาปู่ก็มาเอาเด้อ เอาไปสูบเด้อ ตาปู่บ้านอีเซ มื้อนี้ลูกหลานก็มานี่ก็สิมาขอโชคขอชัย ขอเลขขอเบอร์นำเด้อ บ่ได้มาหยัง ลูกหลานบ่าวสิงคานผ่านมาก็แวะมาเพื่อขอโชคขอชัยนำ แล้วก็ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญ ร่ำๆ รวยๆ ถืกเลขถืกเบอร์เด้อ ตาปู่บ้านอีเซ ให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้ มามื้อนี้ก็มาขอเพิ่งบารมีตาปู่เนาะ สาธุ เดี๋ยวเฮาก็สิจุดธูปเนาะพี่น้อง จุดธูป ผมเองบ่าวสิงคานก็สิจุดธูปครับพี่น้องเนาะ จุดธูปก็สิบอกกล่าวเจ้าปู่ว่า ธูปอันใดที่ปู่สิให้ก็ให้ผมหยิบถืกตัวนั้นเด้อ แล้วก็ตาปู่ก็สิได้ให้โชคให้ชัยเฮาครับพี่น้อง เอ้า ก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ตาปู่เอ้ย สิให้เลขตัวใดก็ให้เขียนใส่ธูปตรงๆ สามตัวตรงๆ เลยเด้อ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็สิเป็นการจุดธูปเพื่อให้ตาปู่บอกเลขเด้อ จะออกตัวใดก็ให้เห็นในธูปแบบชัดๆ เลย สามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ ให้ออกรางวัลเลข ให้ออกละเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวตรงๆ ของวันที่ 16 ธันวา พ.ศ. 2566 เด้อปู่เด้อ ผมเองบ่าวสิงคานก็เป็นการจุดธูปเนาะ เพื่อให้ปู่ให้เลขครับพี่น้อง ผมเองก็เว้าบ่ค่อยคล่องคือหมู่เนาะพี่น้อง เอาก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆ กับบ่าวสิงคานครับพี่น้องครับ จุดธูปแล้วเฮาก็รอเอาในกันครับพี่น้อง ว่าตาปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะ เพิ่นก็สิเมตตาและสงสารอยู่ว่าเนาะ เฮาก็ถ้าเอาในกับบ่าวสิงคานครับพี่น้อง บอกกล่าวเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็อาจสิเมตตาและสงสาร เป็นครั้งแรกครับพี่น้องที่ผมเองบ่าวสิงคานมาตาปู่บ้านอีเซเนาะพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่มาเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาขอโชคขอชัยในเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเมตตาและสงสารเนาะ เอฟซีบ่าวสิงคานเฮาก็รอเอาในกันเนาะ มื้อนี้กับบ่าวสิงคาน อยู่ปู่ตาบ้านอีเซครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆ เนาะ มื้อนี้จุดธูปไปแล้วเด้อพี่น้อง เฮาก็รอเอาในกันว่าสิได้ตัวใด เบิ่งในกันเรื่อยๆ กับบ่าวสิงคานครับพี่น้อง ย่างเข้ามาก็ขนคิงลุกเลยครับพี่น้อง แบบอลังการเลยเนาะ งานสร้างย่างเข้ามา โอ้ เฮ็ดใหญ่แฮง ขนคิงลุกเลยพี่น้อง ตาบ้านอีเซครับพี่น้องเนาะ เป็นปู่ตาคู่บ้านคู่เมืองของเพิ่นครับ เป็นปู่ตาที่ศักดิ์สิทธิ์ ผมเองบ่าวสิงคานเลยแวะมาขอโชคขอชัยให้เอฟซีหรือให้บ่าวสิงคานเนาะ
ว่าปู่จะเมตตาเนาะ
ปู่โปรดเมตตาสงสารแหน่เด้อปู่ ให้สามตัวตรงๆ งวดนี้ ของวันที่ 16 ธันวา พ.ศ. 2566 เด้อปู่ 4 ออกมาแล้วเด้อพี่น้อง เป็น 4 เนาะ เฮาก็รอลุ้นตัวต่อไปครับพี่น้อง ว่าจะเป็นหยังเนาะ ก็ซอยเมตตาสงสารเด้อปู่ 4 ออกมาแล้ว ให้ออกสามตัวตรงๆ ของวันที่ 16 ธันวา พ.ศ. 2566 เด้อปู่ 4 ออกมาแล้ว ให้มันเข้าสามตัวตรงๆ เลย มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเพิ่งบารมีปู่เด้ เพื่อเฮ็ดคลิปให้เอฟซีหรือพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เฮาก็รอลุ้นตัวที่สองในกันเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องกับบ่าวสิงคานเนาะ ว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดครับพี่น้อง เฮาก็มาลุ้นด้วยกันเรื่อยๆ เนาะ มื้อนี้อยู่ที่ตาปู่บ้านอีเซครับพี่น้อง ตาปู่บ้านอีเซเนาะ เฮาก็มาลุ้นด้วยกันกับบ่าวสิงคาน ผมเข้ามา โอ้ แนมขึ้นมานี่ขนคิงลุกเลยครับพี่น้อง เป็นแปลกๆ จั่งใดก็บอกบ่ถูกเนาะ มื้อนี้ตาปู่มันเมตตาและสงสารแล้วล่ะพี่น้องเฮา สาธุเด้อ ตาปู่ เลขตาปู่ให้มาก็ขอให้ออกปังๆ เอฟซีต่างๆ ก็สิได้มีเงินมีทองใช้เนาะ เอฟซีของบ่าวสิงคานก็สิได้มีเงินมีทองใช้ปู่ มื้อนี้ก็สิมาขอเพิ่งบารมีปู่ได้ มื้อนี้เนาะ ตอนนี้ก็ตามสายตาของผมก็น่าจะเป็น 44 ครับพี่น้องเนาะ น่าจะเป็น 44 เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง เพื่อความชัดเจนครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาขอโชคขอชัยจากตาปู่บ้านอีเซครับพี่น้อง เอฟซีบ่าวสิงคานก็เบิ่งให้จบเบิดเด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวสิงคานนำแหน่ เพื่อให้มีกำลังใจเนาะ เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ก็มาสองช่องคือเก่าล่ะพี่น้อง กับวิถีชาวบ้านหรือบ่าวสิงคานเนาะ ก็ซอยติดตามสองช่องให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งระบบชัดเจนนั่นพี่น้อง น่าจะเป็น 44 ครับพี่น้องเนาะ เลขสองโต 44 ออกมาแล้วพี่น้อง เป็น 44 เนาะ เฮาก็มาลุ้นตัวที่สามด้วยกันครับพี่น้อง ว่าจะเป็นหยังเนาะ 44 ออกมาแล้วเนาะ ปู่เพิ่นให้ 44 แล้วเด้อพี่น้อง เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางมื้อนี้ครับพี่น้องเฮา เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเด้อพี่น้อง เฮาก็รอลุ้นตัวที่สามด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับพี่น้องเนาะ ปู่ก็ซอยเมตตาและสงสารเด้อปู่ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็ดันด้นมาขอโชคขอชัยนำ ขอเลขขอเบอร์นำปู่ ซอยเมตตาสงสาร ก็เป็นครั้งแรกเนาะของบ่าวสิงคานเข้ามาขอจากตาปู่บ้านอีเซเนาะ เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาขอครับพี่น้อง บางเทื่อปู่เพิ่นอาจสิเมตตาและสงสารก็เป็นไปได้เด้พี่น้อง เฮาก็รอลุ้นตัวที่สามด้วยกันเนาะมื้อนี้เนาะ ก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆ กับบ่าวสิงคานครับพี่น้อง ว่าตัวที่สามสิได้ตัวใด เฮาก็มาลุ้นด้วยกันเนาะมื้อนี้ ก็ซอยเมตตาและสงสารเด้อปู่เอ้ย ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว เลขที่ปู่ให้มื้อนี้ให้ออกวันที่ 16 ธันวา พ.ศ. 2566 เด้อปู่ เลขท้ายสามโตของรางวัลที่ 1 เด้อปู่ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางสนับสนุนรัฐบาลเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางสนับสนุนรัฐบาล บ่ให้เล่นการพนันเด้อพี่น้อง บ่สนับสนุนเล่นการพนันเนาะ ให้สนับสนุนรัฐบาลครับพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้อง เฮาก็มารอลุ้นตัวที่สามนำกันเรื่อยๆ เนาะ กับบ่าวสิงคานครับพี่น้อง เป็นเทื่อแรกของบ่าวสิงคานล่ะพี่น้อง ที่มาขอโชคขอชัยจากตาปู่บ้านอีเซเนาะ ครับพี่น้องเฮา เราก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆ ว่าสิได้ตัวใดเนาะ ตัวที่สามนี่พี่น้อง เห็นออกมาหน่อยหนึ่งเลยครับพี่น้อง งอๆ เนาะ ตามสายตาที่เคยไปเอาก็น่าจะเป็น 6 ครับพี่น้อง แม่นบ่น้อ แม่น 6 บ่น้อนี่ เราก็รอลุ้นด้วยกันเนาะพี่น้องเฮา หัวออกมานิดนึงแล้วครับพี่น้อง ตามเบิ่งก็น่าจะเป็น 6 แต่เฮาก็รอลุ้นไปเรื่อยในกัน ว่าสิเป็นเลขหยังเนาะ ให้โชคดีเฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้องเฮา ปู่ก็ให้แม่นๆ ปู่โปรดเมตตาและสงสารลูกหลานเด้อปู่เอ้ย เป็นครั้งแรกของบ่าวเชียงคานเนาะ มาขอโชคขอชัย ขอเลขขอเบอร์จากตาปู่บ้านอีเซครับพี่น้อง ให้ปังๆ เด้อปู่เอ้ย เอา เฮาก็รอลุ้นเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ผมเองก็นั่งอยู่นี่แหละ รอลุ้นในกันว่าจะได้ตัวใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ 44 มาแล้วพี่น้อง ตามสายตาก็นับ น่าจะเป็น 446 แท้ๆ ล่ะพี่น้อง เอา เบิ่งแล้วนะ น่าจะเป็น 446 ครับพี่น้องเฮา เบิ่งในกันชัดๆ ครับพี่น้อง 446 เนาะ ปู่ตาบ้านอีเซครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็ได้แวะมาขอโชคขอชัยในเพิ่นเนาะ เฮาก็ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณครับพี่น้องครับ 446 ครับพี่น้อง
ชัดเจนเนาะ
446 ครับ เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานหน่อยเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม กับวิถีชาวบ้านแชนแนลมื้อนี้เนาะ ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง มื้อนี้ก็ได้มาขอโชคขอชัยอยู่ที่ปู่ตา
อีเซ
บ้านอีเซครับ
ตำบลอีเซ
ตำบลอีเซเนาะ
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ
โพธิ์ศรีสุวรรณ
จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง สรุปก็ถือว่าสรุปเลยพี่น้องครับ เลขจุดธูปเสี่ยงทายที่ตาปู่บ้านอีเซครับพี่น้องครับ ได้ 446 ครับพี่น้องครับ
446
6 นั่นที่เป็น 9 ก็ได้เนาะ
ครับ
4946 นะพี่น้องครับ ปู่คงเมตตาและสงสารกับเอฟซีเนาะ วิถีชาวบ้านและบ่าวเชียงคานนะครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ เด้อในกันครับพี่น้องครับ ท่านเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้านและก็บ่าวเชียงคานนำเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ ขอให้เอฟซีเฮงๆ ปังๆ รวยๆ สาธุ
ครับพี่น้อง บ่าวเชียงคานเนาะ ก็คลิปนี้ก็สิพอแค่นี้เด้อครับพี่น้อง สรุปเลขก็ 446 ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาขอโชคขอชัยนำปู่เพิ่นแล้วล่ะ ปู่เมตตาสงสารแล้ว ให้ 446 เด้อพี่น้อง